ไม่ขับของกูแล้วอ่ะกูล็อกไปแล้วตอนที่มึงไปตี
หมอไปส่งไหนครับ
กูแอบแล้วรอมันขับไอเซเว่นเข้ามากูก็
มึงซื้อพรีเมียมมันเนี่ยโถเอ้ย
มันซื้อไม่ได้มันซื้อได้แต่มันเอาใช้กับ story ไม่ได้
อ๋อเหรอโถเอ้ย
อย่างเงี้ยจะเหมาเลยอ่ะทั้งปีอ่ะ
เฮ้ยมันอุ้มแน่เลยไป มาครับขอยคันครับมาขึ้นมา
มันจะต้องสองคันเลยครับ
รถเต็ม
อีกสองคัน
เต็มรถเต็มครับคุณหมอ เฮล
ก่อหลังคาไปพี่ก่อหลังคา
เฮล
สักครู่นะครับ
เฮล เฮล
ครับ
เฮล
ไม่ต้องสองคันครับอีกสองคัน
แล้วถ้าผมออกช้าอย่างเงี้ยผมจะโดนแบ็คลิสต์ไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรครับตอนนี้หมอน้อยตอนนี้หมอน้อย
แล้วหมอไปไหนอะผมเห็นมี7 คน
รับเคสครับ
อ๋อ เดี๋ยวสักพักนึงมีเคสแน่นอนครับมี
แค่เคสเราก็3 คนแล้วเนี่ยขึ้นหนึ่ง
แต่เป็นเคสสีแดงๆนะ
เรานี้ไปไหนดีครับ
เฮ้ยเรา
ขออีกคันหนึ่งครับขออีกคันหนึ่ง
มันไม่พอมันต้องอีกคันนึงหมอ
รอบนี้ไปไหนดีครับ
จัด
กระหลักกลางครับเหมือนเดิมเหมือนเดิม
โอเคครับ
รอบนี้ผมน่าจะอุ้มนะ
ขึ้นเลยคันเนี้ย
คุณหมอฝากช่วย
อีกคันครับพี่ซินเสีย
พี่ว่าเขาฉลาดนะ
อะไร
บอกให้เจ้าที่ขึ้นอีกคัน
กันน้องออกพร้อมกัน
พี่คิดไงแล้วพี่บ๊อบ
จะไปทางนิมู
รออะไรไอ้เหี้ย
รออะไรอ่ะ
สมเนี่ยไอ้เหี้ยผู้ชายไม่นั่งล็อกไอ้เหี้ย
พี่กูดก็หมาแก่เหมือนกันนี่หนักเลย
หมาแก่อยู่แล้วตัวเนี้ย
เอา
เอาสิมันไม่ลงเลยเว้ย ไม่แต่ล็อกไปแล้วมันลงไม่ได้ แต่มันซ่อมได้ก็ปล่อยมันซ่อมไป มันทำได้แค่นั้นแหละ
โดนแน่โดนแน่
ผมไม่ปลด
เอาไปอุ้มมันก็ไม่สามารถซ่อมได้
ดูข้างหลังดิ
ใช่
อีโวตัวไล่
มันก็อุ้มไม่ได้ มันก็อุ้มไม่ได้เลยอยู่ดี มันเล่นมันเล่นเอาเลย
ตายหนึ่ง
เหี้ยปัดจะ อ๋อหมอชน
เพื่อนบวก
สวยมองสวย
ปิงไม่ต้องใส่อะไร
เฮ้ยเฮียจะทิ้งของไอ้สัส
รอกันป้า เอาไหมพี่มา
มันอุ้มมันอุ้มมันอุ้ม
มานี่มานี่มานี่ศพนี้กูเองศพนี้กูเอง
เฮ้ยสวยพี่แฟงสวย
มันรู้ไม่ได้ถุงห่อมันหายอ่ะ
เอาไอ้เหี้ยกากพวกนี้ด้วย
เออมันอุ้มเว้ย
จอด
พี่เอ็นซ่อมรถให้ก่อนเลยพี่เอ็น
ถุงห่อหาย
ไม่ใครพี่เอ็น
ถุงห่อหาย
อ๋อเหรอเหรอ ฮัลโหล
เดี๋ยวมันน่าจะให้ปล้นคืนมั้งไอ้เหี้ยผมจะทิ้งถุงห่อแล้วหน่อย
เรนซ่อมรถให้ผมก่อนดิพี่เรน
ซ่อมไปแล้ว
ทำไมหม่งเหมือนเดิมเลยอะแฟง
อะไรครับลืมเอายาใส่ช่องครับจะกินการ์ดอะไร
อ๋อเหรอแต่หยิบมีดขึ้นมาได้นะ แต่ลืมเอายาได้ไงเนี่ย
อะไรครับมันช่องยาครับเฮ้ยถุงห่อกูยังฮะกูถุงห่อกูหายไป
ลืมเอามาเปล่า ไม่เตรียมพร้อมอ่ะแฟง
เอ้ยหายว่ะ เลข316
ถุงห่อฟรีกูได้ละ กูได้ถุงห่อฟรี มันโง่
เอ้ยยังไม่ได้เลย
มันไม่รู้ตัวหรอว่า
ถุงห่อหายเนี่ย
เอ้ยมาเอาที่ผมเหลือ2 ถุง
เอามาดิ
จริงเหรอวะ
316พี่
เลขอะไร
316
มันไม่รู้ตัว ว่าของกูโดนกูปล้นเนี่ย
อย่าจอดรถใกล้กันเอ้ย
เฮ้ย
พร้อมยังพร้อมยัง
ดีๆสวยๆไม่งั้นลูกน้องกูเอา EMP มาวางแล้วเนี่ย
ครับผม
อ่านเกมขาดนี่ว่ะ
316 3เอ้ย
แล้วไหนบอกว่าไม่อุ้มไหมไหนบอกไม่อุ้มไงบอกว่าเล่นเรื่อยๆอ่ะไม่เหมือนที่คำพูดเลยอ่ะ
ชิวๆอยากอุ้มก็อุ้มไม่อยากอุ้มก็ไม่อุ้ม
อะไรอ่ะไม่เหมือนที่คุยกันไว้เลยอ่ะ
เอ้ยนับหน่อยดิลีโอโลนับ
แล้วบอกว่าจะไม่อุ้มกันคุยผิดหวังจัดเลยเนี่ยคำพูดไม่เป็นคำพูดเนี่ยคุย
ชิว
นี่ลีโอผ่านเหรอเนี่ย
ครับผมนี่แหละลีโอ
โอ้โหแล้วบอกไม่อุ้มคุย
เอ้ยอย่าจอดรถใกล้กันดิ
เนี่ยหมอมันเดินดูอีกแล้วไอ้เหี้ยมันเป็นอะไรวะ ขอเออได้ปะขอเออได้ปะ ขอแบบเอ้ยเออพูดในวอลอย่างเงี้ยกูเอออย่างเงี้ย ไม่มีแบบว่ากูเกมนะไม่มีนะ
คันนี้โง่จัด
เออ อันนี้ทำตามที่กูบอกไม่ได้หัดขับรถบ้างนะมีไหม
โอ้ หัดอะไรครับเป็นอยู่
เออลุงมายังอ่ะเออกูยังไม่ได้คุยกับลุงเลยว่าจะไปคุยกับลุงอยู่แฟนลุงมายังเห็นลุงบ้างไหม
ลุงไม่มาหรอกครับขอเล่นเกมอื่นนู่น
จะได้ขอออกแก๊งไง ยังไม่ได้คุยกับเขาเลยเนี่ย
เฮ้ยฮอมาเว้ย
เฮ้ยมุมอร่อยอ่ะเนี่ย
เรียกเหินนี้ว่าเหินแฟง V2 โอเคไหม
กูบอกให้นะถ้ามึงขึ้นไปนี่มึงซวยนะแฟง
ทำไมครับ
เออเดี๋ยวรู้
ซวยยังไงครับ
อยากรู้ลองดู ยังไม่เคยเจอไง
เฮ้ยเดี๋ยวกลับขึ้นเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
รถมันเอ๋อปะวะ
เออไอ้เหี้ยมันไหวปะวะ รถเนี่ย เอายังไงเอาไปคืนเลยไหมรถเนี่ย
ปึ๊บ
ต้องคุยกับเอ็กหน่อยนะรถเนี่ย
ดู
ได้ดู
ปึ๊บ
ปึ๊บปึ๊บสวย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 
ปึ๊บนี่เป็นไง
เยสมึงมาลอยจาน
ปึ๊บปึ๊บ
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรอะไร
มาแล้วมึงดอกเนี้ยมึงโดนแน่แฟงมึงดูช้ามาแล้วมึงโดนแน่
ชิว
โดนแน่
ดู อันเน่
ถ้าเป็นกูอ่ะกูจะลงตึกนู้นแล้วก็เอาลูกซองซัดข้ามมาเลยไอ้เหี้ย ให้แม่งโดน
เหี้ยรถแม่งไต่ขอบไม่ได้อีกสัตว์เลย
สวยเนี่ยสวยเนี่ย
ปึ๊บอะไรชิวๆเอ้ยอย่ากรีดการ์ด
คิดนิดนึง
เอ้ยขอมุมนี้ละกัน
มึงมาลอยเหรอ
ถ้านี่ถ้าฮอมาใช่ไหมนี่จะเหินไปตึกข้างหน้า
ยัดเค
เหมือนฟาสเจ็ด
ยัดเคมุมซ้อม แต่ฟาสเจ็ดเขาไม่ได้เอารถอีโวเหินข้ามฟากไปฝั่งนู้นนะ
ดูเอวเอวเอว
เขาไม่ได้เอารถคันนี้เหินข้ามฟากนะ
เอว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 
ดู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 ลูกซองลูกซองเฮ้ยบอลหนึ่งหรือบอลสองเฮ้ยได้ยินกูหรือเปล่าครับสีฟูลูกซองลูกซองได้ยินกูหรือเปล่าลูกซองลูกซอง เฮ้ยมึงอย่านิ่งดิมึงคิดหน่อยดิว่าลูกซองมึงยิงไกลได้ บอลหนึ่งเรียกบอลสองมึงเอาลูกซองซัดเนี่ยกระจกไม่มี
เอวเอวเอว ชิวเฮ้ยเอา
เฮ้ยเอา
เฮ้ยสวย
เฮ้ยเอา
เฮ้ยเฮ้ยสวย
เฮ้ยยังไงเนี่ยเฮ้ย
โอ้แม่งเหินเลย
เหินได้ ดีดี เฮ้ยเอาแฟง ยังไงเนี่ย
อะไรครับ
ยังไงเนี่ยไม่มันกูบอกแล้วบอกขอเอ๋
เกมนี่อ่ะ
บอกกูบอกอยู่ว่าขอเอ๋อย่าเอาเกมแฟง แบบว่าตะโกนในวอลอ่ะกูเอ๋กูเอ๋กูเอ๋อย่างเงี้ย ไม่เอาแบบว่าเฮ้ยกูเกมดิเออสวยน้อง
โอ้ ได้อยู่
สวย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 
ดูซ้ำแบบชิวๆที่นิวยอร์ก
สวยครับเฮีย แล้วไหนบอกว่าไหนบอกก็เล่นกับกูยาวๆแบบไม่อุ้มไง แฟง แฟงมึงคุยกับกูก่อน ไหนบอกก็จะไม่อุ้มกันไง
อะไรครับก็แล้วแต่อารมณ์อยาก เฮ้ยไอ้มุมนี้ติดมุมนี้ติด
จบคุย แล้วทำไมกูขอจบไม่ให้จบอ่ะ
อะไรนะ
ทำไมกูขอจบให้จบอ่ะ
แล้วแต่ลูกพี่
ลูกพี่ไม่ให้อ่ะ แต่โดนไปเยอะนี่กูเห็นได้ข่าวโดนนู่นนี่นั่นไปเยอะเลยนี่
ดูชิวๆที่นิวยอร์ก ฮะ
ได้ข่าวว่าโดนไปเยอะเลยนี่ใช่ปะ
ไม่เป็นไรหาใหม่ได้
4-5 ล้านได้เลยเนี่ย
หาใหม่ได้ชิว
ยังไม่ได้ รวมมูลค่าที่กูไป
อันนี้ชำระความแค้นที่พี่ทำลายความตั้งใจผม
ตั้งใจอะไรวะ
ก็อุตส่าห์ไปขึ้นเกาะครั้งแรก
ก็มึงโง่ถามโพสต์ทวิตไอ้โง่
ก็เนี่ยนี่ไงก็เนี่ยคนที่ดักผมก็โดนเนี่ยนอนอยู่
มึงโพสต์ทวิตว่าขึ้นยังไงล่ะครับตรงนี้เหรอใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะ
ก็มึงโง่ไปถามทวิตอ่ะไอ้เหี้ย มี story อยู่แล้วไปถามทวิตใครบ้างไอ้เหี้ยไม่หิว ข่วยไอ้เหี้ยถามตรงนี้ขึ้นยังไงล่ะครับ นั่นไง
ดู อยากดูเห็นลุงแม็กไหม
ไหน
เห็นลุงแม็ก EP 1อ่ะ
เอาดิเอาดิ
เดี๋ยวผมจัดให้ดู
ผมเห็นคนหลายๆคนด่าแฟงนะอย่าไปด่ามันนะว่าปีนเกลียวอ่ะผมไม่ได้ซีเรียส คือมันเล่นกับผมได้ไหมมันด่าอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าบ๊อบบ๊อบบ๊อบอะไรอย่างเงี้ยผมไม่ซีนะ มันแค่ปั่นอ่ะ
เห็นลุงแม็ก EP 1เริ่ม
มันไม่ได้อะไรขนาดนั้นทุกคนอ่ะ
โอ้ไม่ถึงว่ะ ไม่ถึง เอ้ยรถติดวะเนี่ย
ไอ้เจ็บเล็กน้อย
ไม่ติดไม่ติดนิดหน่อยนิดหน่อยปล่อยผ่าน
ได้
นี่เดี๋ยวไปเหินแม่
ไม่ต้องไปว่าอะไรมันหรอกมันปีนเกลียว
เหินลุงแม็กแบบประยุกต์
แค่มันถ้ามันจะทำอย่างนั้นเนี่ยให้มันทำให้ถูกคนแต่มันทำถูกคนแล้วแหละคือผมไม่ได้อะไรกับมัน มันเรียกบ๊อบบ๊อบบ๊อบอะไรเงี้ย
เอาเฮ้ยตำรวจนี่ว่า
ขอโชว์หน่อยขอโชว์หน่อย
ได้เลย
จัดมาจัดมา จัดมาพี่ชายในเจลโอ้โหไอ้เหี้ย EP 1นี่ตรงไหนเนี่ย ปั๊มมันเนี่ยถังน้ำมันมันเนี่ย
ก็บอกว่าแบบประยุกต์จะไปนู่น
นี่เจ็บ
เฮ้ยเอา เฮ้ยแบบประยุกต์เฮ้ยแบบประยุกต์ความ
ยุคไหนเนี่ย
ยุคไหนไม่รู้ไปแล้วจู้
นี่
อุ้ยโอ้
แฝงกูบอกแล้วไงว่าของกูเหอะของกูเหอะไม่เอาแบบว่ากูเกม
ครับผม
มึงยังไงเนี่ย
เหินลุง
เราต้องคุยกันหน่อยนะเอาจริงเนี่ยอะ ไม่ขึ้นด้วยอ้าวชิบหายละ
เฮ้ยกูแตกหนึ่งกูแตกหนึ่งรอยำบ๊อบดีจีด่วน
นั่นไงไม่กะเอารอดเลยนี่หว่าไม่กะเอารอดเลยนี่หว่ากะเกมเนี่ยแค่แตกหนึ่งเนี่ยฮะมึงอยู่ JK อย่างนี้ปะเนี่ย
หรอเมเด
แค่แตกหนึ่งมึงบอกให้ย้ำแล้วมึงแปลว่ามึงพร้อมเกมเลยนี่หว่า
เมเดเมเดยำบ๊อบดีจีด่วน stadium stadium
มึงไม่กะเอารอดเลยนี่หว่า
เฮ้ยโหลเมเดเมเดในวอยเอากูหมดเลยเนี่ย
มึงยังไงเนี่ย
เฮ้ยเมเดเมเดโอ้รถมันโง่เว้ยพูดกันตามตรง
โอ้โหโทษรถอีกอะ แฟนก็บอกแล้วหัดขับรถบ้างนะ เมมจังอ่ะ เดี๋ยวไม่กวนนะเผื่อรอดเผื่อรอด
ชิวๆชิวๆที่นิวยอร์ก
ชิวๆนี่อ่ะ ชิวๆ
อะไรหลอกหลอก
เอาภาพไม่ตรง มึงหลอกยังไงให้เขาตามมาได้หมดเลยวะ
ชิวๆอันนี้หลอก
โอเคเอาว่ะขึ้นว่ะ ขึ้นหรือเปล่า ขึ้นหรือเปล่า
ขึ้นเด
เด้อ
เฮ้ยเอ้ยออกมันก็ขึ้น
นี่เป็นไงล่ะ
ดูรถเหมือนพวกรถไต่ถังอะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเฮีย ผมรอดูอยู่เฮีย
เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูมุมนี้มุมอร่อยเอ้ยเอา
เอ้ยเอาเอ้ยเอา อร่อยจุ๊บเลยอ่ะเมื่อกี้น่ะ แตกสองเนี่ยเฮียยังไงเนี่ย
ชิวๆที่นิวยอร์ก โอ้
โห โอ้ แฟงยังไงเนี่ย ถ้ามึงอุ้มกูครบ 20K นี่มันจบเลยนะแฟงอย่าอุ้มครบ 20นี่ได้หรือเปล่า
ได้ครับ
โอเคโอเคคุยแล้วนะเราคุยแล้วนะเราคุยแล้วนะ อย่าครบ 20 นะแบบว่าเอาแบบ 19-0 นะโอเคไหม
ได้ครับ
โอเคสวยสวยสวยต้องอย่างนี้ปะ
เน่ รอย้ำสเตเดียมหน่อยนะ
แฟง3,000เองนะเนี่ยเกมจริงเหรอ มันขายยาเลย
ใจเย็นดู
ก็ดูอยู่
ดูนะดูนะดูนะดูดี
ๆดูอยู่ดูอยู่ ดูว่ากูว่าเห็นเหินไม่ขึ้นอ่ะดูอยู่เนี่ย
ๆชิว
เฮ้ยเอาว่ะซ่อมว่ะ ยังไง ยังไงอุ้ยใครมาเอ่ยแฟง แฟง แฟงเขาถือลูกซองแฟงเอ้า
ได้แล้ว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 
นั่นดูอยู่เนี่ยเอายังไงต่อเนี่ยแฟง
ไม่ยากศพเลยยากศพเลยดิ
เฮ้ย
เฮีย
ไอ้เหี้ยไหนบอกว่าไม่บอกว่ากูเอ๋กูเอ๋
น้องตัวครับน้องพี่พ่อครับ
10,000นะพ่อ
เอ้าเขาโดนบวก 50% ไม่ใช่ครับ
มันไม่นับรวม story ครับ
อ๋อ
แม่งลงรถช้าไปวีหนึ่งเมื่อกี้
บอกแล้วบอกกูเกมอย่าให้พูดนะเอ้าตลอดตาย